ค่ะดีค่ะมาเร็วเข้ามาเร็วเดินมาดิเดินมาดิเดินมาดิเดินมาเออมาเอาหัวหัวมาดิเร็ว
อ่ะไป
มาเร็วมาเร็ว
Okay.
สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่อีกแล้วนะครับพี่ต๊อบนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์นครราชสีมานะครับบริเวณส่วนจัดแสดงความสามารถของสัตว์นะครับหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของแมวน้ำโชว์นั่นเองนะครับ วันนี้ เราจะไม่ได้พาน้องๆเนี่ยมาดูโชว์แมวน้ำนะครับวันนี้พี่ต๊อบน่ะจะพาน้องๆมาทำความรู้จักกับน้องๆแมวน้ำอย่างใกล้ชิดนะครับที่ด้านหลังส่วนแสดงนะครับ สวนสัตว์นครราชสีมาเนี่ย มีการฝึกสอนแมวน้ำเนี่ยหรือว่าเพาะขยายพันธุ์แมวน้ำเนี่ย ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าน้องๆแมวน้ำเนี่ยอยู่กันแบบไหนฝึกกันยังไงหรือทานอะไรกันบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับพี่ต๊อบอยู่กับพี่ต้นนะครับพี่ต้นเป็นผู้ฝึกสอนแมวน้ำนะครับที่สวนสัตว์นครราชสีมาเนาะอย่างที่พี่ต๊อบได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับวันนี้เราจะพามาชมแมวน้ำเนี่ยแบบใกล้ชิดนะครับน้องแมวน้ำแบบใกล้ชิดเลยแบบ exclusive ที่ไม่มีที่ไหนได้เปิดเผยมาก่อนนะครับวันนี้ผมก็มีคำถามที่อยากจะถามพี่ต้นสักเล็กน้อยนะครับ
ยินดีครับ
ครับอย่างอย่างอย่างแรกเลยครับน้องแมวน้ำที่เราที่เห็นเราอยู่เนี่ยครับที่สวนสัตว์เนี่ยเป็นเป็นน้องแมวน้ำสายพันธุ์อะไรครับ
ครับผม อ่าตัวที่เราเห็นด้านหลังนะครับก็จะเป็นสายพันธุ์แคปซิลมาจากแอฟริกาใต้
อืม
แต่ถ้าอ่าที่เราฝึกณปัจจุบันของทางสวนสัตว์นครราชสีมาเราจะมีทั้งหมดสองสายพันธุ์
สองสายพันธุ์ครับ
ครับผมเป็นแอฟริกาใต้กับอเมริกาใต้
อ๋อ
ครับผมแต่ส่วนมากที่เราออกนำมาแสดงก็จะเป็นของแอฟริกาใต้เพราะเขาจะมีความเฉลียวฉลาดมากกว่าอเมริกาใต้
อ๋อแล้วน้องแมวน้ำเนี่ยครับ
ใช่ครับ
ถิ่นที่อาศัยของเขาเนี่ยที่ได้กล่าวมาแล้วเนี่ยครับนอกจากนั้นจะมีที่ไหนอีกไหมครับ
อ๋อจากของแอฟริกาใต้นี่นะครับแล้วก็มามาจากเอ่อแถวแอฟริกาใต้เลยแล้วก็จะอยู่อาศัยอยู่ประมาณของออสเตรเลียทางใต้
ออสเตรเลียทางใต้
ใช่ครับ
ครับแล้วแมวน้ำเนี่ยครับเราสามารถ ดูเพศเขาเบื้องต้นเนี่ยได้ยังไงบ้างครับพี่ต้น
อ๋อถ้าจะดูเพศนะครับตามลักษณะทั่วไปตามธรรมชาติแล้วก็ไม่สามารถจับไปดูหรือเห็นเพศเขาได้ชัด
ครับ
อ่ะแต่ว่าถ้าเป็นแมวน้ำฝึกมันก็สามารถจับต้องตัวได้สังเกตเพศเขาได้เบื้องต้นแต่ว่าถ้าเราเห็นจากภายนอกเนี่ยถ้าเราสังเกตจากภายนอกนะครับก็ดูจากขนาดลำตัวของเขา
ครับ
อ่ะขนาดเพศผู้นะครับก็จะมีสันคอที่ใหญ่ อ่าแล้วขนาดลำตัวก็จะใหญ่กว่าเพศเมีย
อืม ครับ
ครับผมแล้วก็ดูจากสีขนก็ได้อ่ะ
อ๋อสีขนก็ได้
สีขนของเพศผู้จะมีเป็นสีเทาออกดำอาจจะของเพศเมียจะเทาแล้วก็น้ำตาลด้วย
อืม
หรือว่าจะสีอ่อนกว่าเพศผู้นั่นเอง ใช่
ครับแล้วผมสงสัยนึงครับพี่ต้นผมเห็นหูน้องแมวครับ
อ่า
แต่ว่าผมดูในสารคดีไม่มีหูมันมันมันต่างกันยังไงครับ
อ๋อ อันนี้จะเป็นแมวน้ำไม่แท้ใช่ครับจะสังเกตใช่เขาจะมีใบหูหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นแมวน้ำหูอ่าถ้าเป็นแมวน้ำไม่แท้ก็จะไม่มีใบหู
อ๋อไม่แท้ ครับ
เหมือนที่เราเรียกว่าอุ๋งอุ๋งนะครับบางคนอาจจะเป็นแมวน้ำคนละลักษณะแมวมันแมวน้ำจะแบ่งออกทั้งหมดสามกลุ่มใหญ่ๆ
สามกลุ่มใหญ่ๆนะครับ
อ่ามีแมวน้ำไม่แท้แมวน้ำแท้แล้วก็อยู่ในกลุ่มวอลรัสหรือว่าแมวน้ำเขี้ยวที่เราเห็นเขี้ยวด้านหน้านั่นแหละครับทั้งหมดสามกลุ่มใหญ่ๆ
อืม ครับ ครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าที่สวนสัตว์นครราชสีมาเนี่ยเป็นแมวน้ำที่ไม่แท้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับใช่
อ๋อแมวน้ำไม่แท้ อ่าถ้าแมวน้ำแท้เราสามารถเอามาฝึกเขาอย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับได้แมวน้ำแมวน้ำแท้ก็สามารถฝึกได้
อ๋อได้เหมือนกันนะครับทีนี้พอพูดถึงเรื่องฝึกแล้วเนี่ยครับอ่าก่อนจะไปถึงเรื่องฝึกเนี่ยผมขอถามนิดนึงครับแมวน้ำเนี่ยเขาทานอะไรเป็นอาหารครับ
ใช่ครับ อ๋ออาหารของแมวน้ำนะคะจะเป็นปลาส่วนมากจะหาปลาเป็นหลักตามธรรมชาติอ่าแล้วก็จะมีพวกปลาหมึกด้วย
ปลา เอาปลาหมึกครับ
ครับแต่ทางสวนสัตว์นครราชสีมาของเราที่เราเลี้ยงก็จะมีเราก็จะให้เออปลาทูเป็นหลักอ่าแล้วก็จะมีปลาซาบะเสริมแล้วก็มีปลาหมึกเสริม
อืม
ใช่ครับ
การทานอาหารที่สวนสัตว์นครราชสีมาเนี่ยเราไม่ได้ให้สุ่มๆถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
เรามีการมีการเขาเรียกว่าการจัดตารางอาหารมีการคำนวณใช่ไหมครับ
อ่าการจัดตารางอาหารเพราะว่าแมวน้ำของเรามันเป็นแมวน้ำฝึก
ครับ
อ่าเราต้องให้เป็นช่วงเวลาแล้วก็น้ำหนักของอาหารด้วย
อืมครับ
แล้วก็ควบคุมน้ำหนักด้วย
ครับ
ครับอย่างที่บอกไปว่าแมวน้ำเพศผู้จะมีขนาดใหญ่ใช่ไหมครับแต่ของของเราที่เป็นเพศผู้ที่เราออกฝึกก็ยังไม่ใหญ่เท่ากับตามเอ่อขนาดของตามธรรมชาติเพราะเราต้องควบคุมน้ำหนัก
ครับ อืมครับ อ๋อ
ใช่แต่ก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อเขา
อ๋อครับ
ใช่
แล้วเขาอย่างนี้ครับผมถามอีกนิดนึงน้องน้องน้องอาจจะสงสัยว่าแมวน้ำเนี่ยกินพืชไหมครับ
อ๋อแมวน้ำกินพืชไหมไม่ครับก็จะกินอาหารทะเลเป็นหลัก
อ๋อเพราะฉะนั้นเขา
ก็พวกสัตว์น้ำ
เขากินเนื้อถูกต้องไหมครับอ๋อ
ใช่เป็นสัตว์กินเนื้อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมที่หากินในน้ำ
อ๋อไม่กินพืชนะครับ ครับ
ครับ
อ่าคำถามต่อไปนะครับเป็นคำถามที่น้องๆหลายคนที่อาจจะเคยมาหรือไม่เคยมาอาจจะสงสัยน้ำที่เราเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยครับน้องแมวน้ำเนี่ยอยู่ในน้ำอะไรครับ
อ๋อถ้าเป็นสัตว์แสดงนี้จะเป็นน้ำจืด
อ๋อน้ำจืดใช่ไหมครับตอนนี้อ๋อ
ใช่น้ำจืดครับแต่ว่าถ้าเป็นในข้อกักหรือว่าเป็นบ้านบ้านของเขาที่เขาพักด้านในจะเป็นน้ำเค็ม ครับผมแต่ว่าน้ำจืดที่เขาออกมาแสดงก็คือไม่นานมากไม่เกินสามสิบนาทีหรือสี่สิบนาทีใช่ครับแต่ก็ไม่มีผลกระทบต่อเขา
ก็เข้าไปพัก อ๋อก็คือ
ใช่ส่วนมากก็คือเขาจะอยู่ในข้อกักเป็นส่วนมากใช่
อ๋อคืออยู่อยู่อยู่ด้านนอกเวลามาโชว์เนี่ยเป็นน้ำจืด
ใช่
แต่ว่าเวลากลับไปบ้านนอนเนี่ยเป็นน้ำเค็ม
ใช่ครับใช่
อ๋อครับ
อาจเวลาเขาอาจจะออกมารีแลกซ์ข้างนอกก็มีเราก็จะมีตารางของเขาไม่ใช่ว่าออกมาเฉพาะการแสดงอย่างเดียวนะครับ
ครับ
อาจจะมีช่วงพักผ่อนของเขาแล้วก็มาปล่อยเขาเอามาว่ายเล่นน้ำด้านนอกทุกตัวด้านในครับ
อ๋อเป็นการออกกำลังกายผ่อนคลาย
ใช่ครับตัวที่ยังไม่ฝึกหรือว่าตัวที่กำลังฝึกก็สามารถออกมาเล่นสระด้านนอกได้เช่นเดียวกัน
อืมครับ
ใช่
ทีนี้อ่าผมถามเพิ่มอีกนิดนึงครับอย่างที่เห็นพี่ๆเขากำลังฝึกน้องแมวน้ำอยู่เนี่ยครับอ่าเราเราใช้เขาเรียกว่าใช้วิธีหรือใช้หลักอะไรในการฝึกแมวน้ำบ้างครับ
อ๋อส่วนมากนะครับก็คือ การฝึกสัตว์เลยทุกชนิดเลยนะครับจะเอาอาหารเป็นหลัก
อาหารเป็นหลัก
อ่าเหมือนเราฝึกสุนัข
ครับ
ถ้าสุนัขทำตามคำสั่งเราเราก็ให้รางวัลเขาหรือให้อาหารเขา
อ๋อ
เขาก็จะรู้ว่าเขาทำแบบนี้แล้วเขาได้กิน
ครับ
อ่าส่วนมากจะเป็นเทคนิคเล็กๆแบบนี้
อ๋อเราเราเราไม่ได้ตีใช่ไหมครับไม่ได้เอามาตีเอาไม้เมยอะไรตี
ใช่ ใช่ไม่ ไม่ครับอาจจะมีการดุบ้างก็เหมือนเราดุสัตว์เลี้ยงเราเขาเขาเขาก็รู้จักน้ำเสียงของเราเหมือนกันอ่าว่าน้ำเสียงการดุยังไงดุแล้วไม่ได้กินอ่าเขาก็เหมือนกันเหมือนกับสุนัขบ้านเราฝึกก็คือฝึกสัตว์เหมือนกันเลยครับ
ครับ อืม อืม เขาก็จะเกิดการเรียนรู้
แต่ว่าถ้าเป็นแมวน้ำก็จะเป็นสัตว์ป่า
ครับ
คือเรานำมาจากธรรมชาติเลยใช่มันอาจจะมีการปรับตัวนานนิดนึง
ครับ อืมครับ
ใช่กว่าที่เราจะคุ้นเคยกับเขาเราทำความคุ้นเคยกับเขาก่อน
ครับ
ใช่
ทีนี้มาถึงคำถามสุดท้ายแล้วครับอ่านอกจาก เราฝึกสอนแมวน้ำแล้วเนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่าเราจะมีการเพาะขยายพันธุ์ด้วยไหมครับที่สวนสัตว์เรามีไหมครับ
อ๋อของทางสวนสัตว์เรานะครับก็คือเราจะเพาะขยายพันธุ์ตามธรรมชาติ
ครับ
ให้เขาผสมพันธุ์ตามธรรมชาติ ใช่แล้วก็ทางสวนสัตว์เราก็ก็คือประประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งก็สามารถเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ได้เอ่อลูกๆของเขาก็สามารถไปตามสวนสัตว์ต่างๆในองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยของเรา
ครับ อืม อ๋อแสดงว่าที่ผ่านมาเราเคยมีผลิตผลิตผลผลิตภัณฑ์ของน้องๆออกมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ออกตามสวนสัตว์ใช่ใช่ครับ
อืมครับก็วันนี้นะครับหวังว่าน้องๆเนี่ยคงจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยเลยนะครับ สุดท้ายก็เลยอยากให้พี่ต้นเนี่ยฝากนิดนึงครับเกี่ยวกับรอบการแสดงครับของอ่าความสามารถของสัตว์หรือแมวน้ำโชว์นะครับว่าที่สวนสัตว์เนี่ยมีรอบอย่างไรบ้างครับ
ได้ ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเราก็จะเปิดทำการวันละสองรอบรอบแรกก็เป็นรอบเช้า สิบเอ็ดนาฬิการอบเอ่อรอบที่สองก็จะเป็นช่วงบ่าย สิบสี่นาฬิกานั่นเองนะครับแต่สำหรับวันหยุดนักขัตฤกษ์เราเปิดทำการวันละสามรอบรอบแรกก็จะเป็นรอบ สิบเอ็ดนาฬิการอบที่สองก็จะเป็นรอบ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีรอบสุดท้ายหรือว่ารอบที่สามก็จะเป็น สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีแต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่เปิดทำการวันละสามรอบอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรอบขึ้นอยู่กับสถานการณ์
อ๋อครับ
เดี๋ยวเราจะประชาสัมพันธ์แจ้งทราบให้ ให้ฟังณวันนั้นอีกทีแต่หลักๆก็คือจะมีทั้งหมดสามรอบนี้ก่อนเป็นหลักไว้
อ๋อครับ ถ้าเป็นวันนักขัตฤกษ์นะครับ
อ่าใช่ครับ
ครับก็เดี๋ยวน้องๆสนใจหรือชอบชื่นชมนะครับก็ขอให้น้องๆติดตามผลงานของพี่ๆด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับพี่ต๊อบครับสวนสัตว์นครราชสีมาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ